สวัสดีครับ ผมคุณสายป่วงครับ ทดสอบโรตารี่ใหม่ของฟาร์มเทคครับ เมตร 96 ครับ ใส่JOHN DEERE 40 แรงครับ ลงนาตมครับ รู้สึกว่าต้องได้ปรับสกีใหม่ครับ สกีเอาขึ้นสูงโพดครับ ลงเลิกครับ ลงไปตั้ง 30 เซนครับ ก็ถือว่าเลิกไปครับ กินเลิกนะครับ แต่เครื่องก็ยังโอเคครับ 5040D ครับ ทดสอบโรตารี่ฟาร์มเทคครับ เพิ่งได้มาเมื่อวานนี้ครับ ว่าการปั่นมันจะเป็นจั่งใดครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งครับ เห็นในโฆษณาบอกว่ามันบ่กินรอบเครื่องครับ แต่ก็จริงคือความเขาเว้าครับ ม่อนครับ รถม่อนครับ ของผมนี่ใส่เม็ด ของฟาร์มเทคครับผม เมตร 96 ครับผม ใส่JOHN DEERE 5040D ครับ 40 แรงครับ ทดสอบอยู่ครับ สิทดสอบไว้ไปนาปังปีหน้าครับ ว่ามันจะไหวบ่ครับ กำลังลองครับ สกีเอาขึ้นสูงครับ เดี๋ยวต้องไปลดสกีลงครับ มันก็ได้เลี่ยงโรตารี่ครับ ถ้าเกิดบ่ขึ้นสูงนี่มันสิบ่ได้เลี่ยงโรตารี่หลายครับ อันนี้ได้เลี่ยงหลายครับ มันลงไปเกือบ 30 เซนครับ คุณครับ <laughs> ครึ่งหนึ่งของอันโรตารี่เลยครับ มันลงไปครับ ได้ของมาเมื่อวานนี้ครับผม สั่งมาวานนี้ครับ ของฟาร์มเทคครับ เมตร 96 ครับ ไปแล้วครับ หาทางขึ้นแล้วครับ อากาศเย็นๆครับ 5 โมงกับ 6 โมงครับ มื้อนี้ก็วันที่ 17 ครับ เลขออกครับ ไผถืกก็โอเคไปครับ ไผบ่ถืกก็เหงาไปครับ <laughs> ส่วนผมนี่บ่ได้ซื้อครับ โชคไปครับรอบนี้ครับ ตอนนี้กำลังพากันทดสอบอยู่ในการใช้งานนะครับเด้อ อาจสิบ่คล่องครับ เพราะว่ารถเพิ่งได้มาครับ เอาง่ายๆคือแต่ก่อนขับแต่คูโบต้าครับ นี่เพิ่งมาพากันมาขับ JOHN DEERE ครับ แต่ขับสลับกันครับ ที่ใช้อยู่ก็เป็น L40 ครับ ของคูโบต้าครับ L40 เป็นของน้องไฮเกอร์ครับ ขับนำกันกับผมนี่แหละครับ ไปแล้วครับ ยกหางบ่ทันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ฝากกดติดตามครับ โป๊ะสายป่วงสกลนครครับ ไปมั่วทั่วทีปครับผม ทดสอบโรตารี่ของฟาร์มเทคครับผม เมตร 96 ครับผม ใส่JOHN DEERE 5040D ครับ 40 แรงม้าครับ โอเคครับ โอ้ เนียนกริบครับ ถ้าคือผมนี่บ่ได้ครับ บ่เนียนครับ อันนี้น้องเขาชินแล้วครับ น้องเขาขับนานกว่าผมครับ นี่ครับ FC ให้รีวิวการเฮ็ดหลังคากับท่อไอเสียก็ไว้สักพักนะครับเด้อ ยังบ่มีเวลาอยู่ครับ เดี๋ยวถ่ายไว้แล้วครับ แต่ยังไม่มีเวลาเอาลงครับ ทยอยตัดต่ออยู่ครับ โอ้ เนียนกริบครับ ฟาร์มเทคครับผม พรีเดเตอร์ครับผม รุ่นพรีเดเตอร์ครับ 196 ครับผม เมตร 96 ครับผม ตัวนี้ครับ ตอนแรกว่าจะเอาเมตร 85 มาครับ แต่ย่านมันบ่กบขีดล้อรถครับ ก็เลยเอาเมตร 96 มาครับ มาลองแล้วก็บ่เสียใจครับ โอเคครับ ได้เลยครับ กบล้อดีขนาดครับ บ่มีฮอยล้อเลยครับ ขนาดสกีสองข้างบ่ออกจากข้างครับ สกีใส่ไว้ทั้งสองฝั่งครับ บ่มีฮอยล้อครับ ก็ถือว่าโอเคครับ บ่มีฮอยสกีพร้อมครับ ถือว่าเนียนครับ บ่เสียใจเลยนะครับ ไปแล้วครับ สงสัยหาทางขึ้นแล้วครับ ขึ้นได้บ่เนาะครับ เก็บมุมครับ แหม ตื่นเต้นนะครับ อย่ามันล้มครับ ยกหาง ยกหาง <laughs> ยกล้อครับ <laughs> เป็นไงครับ โอเคครับผม สำเร็จเสร็จสิ้นครับ รอบสองครับ ทดสอบฟาร์มเทคต่อไปครับ วันนี้มานาแห้งครับ หลังจากที่ไปนาตมมาครับ ตัวนี้ใส่เกียร์ 3 ครับ ฟาร์มเทคครับผม ครับ JOHN DEERE ครับผม 5040D 40 แรงม้าครับผม กับระยะของโรตารี่อยู่เมตร 96 เซนครับผม ตอนเย็นๆครับ ใกล้จะ 6 โมงครับ พากันทดสอบครับผม ได้ของมาวานนี้ครับ โรตารี่ครับ มาแล้วผม ทีมงานครับ ทีมงานเที่ยงธรรมครับ ต้องเข้าใจครับ เดี๋ยวขอซูมครับ โอเคครับผม มันอยู่ไกลครับ ดินก็บ่แข็ง มันไถไว้ตั้งแต่ช่วงเกี่ยวข้าวแล้วครับ แต่ก็ปั่นกันเลยครับ พากันปั่นเลยครับ ทดสอบรถเลยครับ เสียงมันออกทุ้มๆเด้อครับ รถผม เพราะผมตัดท่อไอเสียลงครับ ตัดลงประมาณเกือบ 10 เซนครับ ให้มันต่ำลงครับ มันสูงแล้วมันเกาะง่าไม้ครับ ก็เลยต้องตัดท่อไอเสียลงครับ หลังคานี่ก็ลดลงเด้อครับเด้อ บ่ได้ตัดเด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิรีวิวอีกหนึ่งครับ หลายคลิปแล้วครับ เพื่อนๆก็ขอมาอยู่ครับ ว่าให้ผมรีวิวให้เบิ่งครับ แต่ว่ารู้สึกไอ้รีวิวไอ้ถ่ายไว้แล้วครับ แต่ยังบ่ได้ตัดต่อลงครับ ตัวนั้นจะเป็นคลิปสั้นๆครับ ประมาณ 3-4 นาทีครับ ตัวหลังคาครับ สิบ่ลงคลิปยาวครับ ตอนนี้น้องน่าจะใส่อยู่รอบ 1,300 1,400 ครับ ที่จริงมันเหยียบอยู่ประมาณ 1,500 เลยครับ มันถึงจะผ่านครับ รถมันจั่งบ่อื้อครับ ผ่านครับ สบายๆ ครับ ตอนแรกนึกว่ารถสิลากบ่ไปครับ รถนี้สบายม่อนครับ นิ่มๆ ครับ เมตร 95 ครับ เอ้ย เมตร <laughs> 96 เซนครับ เมตร 95 นะครับผม อันเดียวกันนั่นแหละครับ ตัวนี้เป็นของฟาร์มเทคด้วยครับเด้อ พีเดเตอร์ครับผม รุ่นพีเดเตอร์เนาะ พีเดเตอร์ครับ พีเดเตอร์ครับ ของฟาร์มเทคครับ ใส่JOHN DEERE ครับ แต่ความยาวสุดของหั้นก็ 2 เมตรปลายๆ ครับ วัดแล้วครับ แต่ว่าวัดจากใบหาใบนี่เมตร 96 ครับ เมตร 96 เซนครับ ใบมีด 10 แถวครับ เป็น 10 แถว